All my friends are drunk again, and I'm stumbling back to bed all by myself. Don't need nobody else.
ท้องฟ้ามันยังไม่เคยสวยงามเท่าเธอเลย เจอเธอครั้งแรกใจผมมันก็แย่เลย เธอมาทำให้ผมหลง เธอมันสวยยิ่งกว่าหงส์ถ้าเธอเป็นฟ้าโอเคงั้นผมขอยอมเป็นฝน ให้เราอยู่ใกล้กัน ผมนั้นโคตรรักเธอ เหมือนดาวอยู่ข้างจันทร์ ผมนั้นเคียงข้างเธอ ตั้งแต่เธอได้เข้ามาในชีวิต ผมก็เริ่มที่จะคิดได้ อะไรที่มันไม่ดีผมก็ยอมที่จะทิ้งไปง่ายๆ ผมชอบในเวลาที่เธอหลุดยิ้ม ในตอนที่ผมง้อถึงเธอจะโกรธมากแค่ไหน ไม่เคยทิ้งไปไหนดูแลพร้อมเลย อยากขอบคุณจากใจจริง สิ่งดีๆที่ทำให้ไป ผมมันรักเธอหมดใจ เธอกับผมตลอด ผมชอบในเวลาที่เธอหลุดยิ้ม ในตอนที่ผมง้อถึงเธอจะโกรธมากแค่ไหน ไม่เคยทิ้งไปไหนดูแลพร้อมเลย อยากขอบคุณจากใจจริง สิ่งดีๆที่ทำให้ไป ผมมันรักเธอหมดใจ เธอกับผมตลอดไป
All my friends are drunk again, and I'm stumbling back to bed all by myself. Don't need nobody else.
ผมหลงรักเธอตั้งแต่แรกเจอเธอช่างสวยเหลือเกินถ้าผมได้ใจเธอเธอน่ารักผมเลยต้องเพ้อผมต้องละเมอเธอสวยงดงามเหมือนกับดวงจันทร์ที่ส่องสว่างในค่ำคืนความน่ารักของเธอหาซื้อจากไหนไม่ได้ถ้าเธอยังไม่เป็นของใครมาเป็นคนของใจเราก็ได้ยิ้มของเธอมันช่างน่ารักเกินไปยิ้มของเธอนั้นไม่เหมือนกับใครผมไม่รู้เหมือนกันทำไมผมตกหลุมรักคุณความน่ารักของเธอมันคือที่สุด ความน่ารักของเธอไปไม่ได้หยุดผมเลยอยากฉุดความน่ารักของเธอผมเลยต้องไปให้สุดความน่ารักของเธอที่ผมพูดไปไม่เคยจะเสแสร้งแก้มของเธอมันน่าหยิกผมเลยต้องแกล้ง เธอเอาหัวใจของผมไปเลยไม่ต้องแจ้งความน่ารักนี้ผมไม่ให้ใครมาแย่งได้แน่นอนผมอยากมีเธอมาครอบครอง
Friends are drunk again, and I'm stumbling back to bed.